พ่อเจ้าขา เมื่อเดือนที่แล้ววันฉลองพระเจ้าพรหมมหาราชวัดท่าซุง
เลยจ้ะ
ลูกได้มีโอกาสไปแล้วก็เวียนเทียนรอบจุฬามณีพร้อมด้วยรูปพระเจ้าพรหมมหาราช ในขณะเวียนเทียนนั้นปรากฏว่าน้ำตาของลูกไหลร้องไห้เอาไม่อยู่สะอึกสะอื้นเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่ได้มีปีตรงปีติอะไรเลย แต่ก็ประหลาดใจอาการอย่างนี้ได้เกิดขึ้น ลูกอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่า ในขณะนั้นพระเจ้าพรหมมหาราชท่านโศกเศร้าอะไรหรือทำให้ลูกต้องร้องไห้ตามท่านไปด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นปีติ
ปีติเหรอครับ
เจ้าของไม่รู้ว่าปีติแต่ความจริงนั่นปีติ
อ๋อไอ้สะอึกสะอื้นน้ำหูน้ำตาไหลเนี่ยเหรอ
ใช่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 
โอ้
ปีติตัวที่สองไง
ครับ
ขนพองสยองกล้าวน้ำตาไหลร่างกายโยกลง
โอ้ นี่คือ
ถือว่าเป็นนักรบรุ่นเก่าด้วยกัน
อ๋อ
เห็นไหม
ครับครับครับ
ชนะข้าศึกมาด้วยกัน
ครับครับ
กล้ากู้เชิดชาติไทยเป็นครั้งแรกพระเจ้าพระเจ้าพรหมมหาราช
เรียกว่าเป็นเป็นต้นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ประเทศไทยงั้นเหรอ
ไม่ใช่ต้น
แล้วเป็นอะไร
ต้นกษัตริย์ที่กว่าจะถึงพระเจ้าพรหมนี่หกสิบตำแหน่งกว่าเราถือราชการกว่า
โอ้โห
แต่ว่าไม่มีสงคราม
ครับ
มันมีสงครามสมัยพระเจ้าพังคราช เขาอ่อนแอเกินไปใช่ไหม
ครับครับ
ตอนนี้ขอมดำมันก็กำเริบ ที่จะยึดประเทศไล่คนไทย
โอ้
ก็ไล่ไปอยู่ที่เมืองสีทองเมืองที่ทวงใกล้แม่สาย
ครับครับ
พระเจ้าพรหมเกิดมาถึงอายุสิบสองปีก็สั่งพ่อบอกเลิกส่งบรรณาการ
โอ้
เตรียมขุดบ่อน้ำเกรงว่าถ้าข้าศึกมาล้อมเมืองใช่ไหม
ครับ
จะได้มีน้ำกิน เตรียมการรบเต็มที่ แล้วได้ช้าง พลายประกายมาศเป็นผู้นำ
ครับครับ
ต่อไปก็พระเจ้าพรหมก็สร้างบุญบารมีหนัก
สร้างยังไงครับพ่อ
ตีแหลกเลงเลย
โอ้
ปวดปวดเจ้าแต่สันทรายขึ้นไปถึงเมืองเชียงแสงเข้าเชียงแสงตีในเมืองโผล่อีกมันหนีมาทุ่งยั้ง กองทัพวิ่งมาสามวันต้องสั่งย้ำให้กินข้าวยั้งตัวกินข้าวสักทีหนึ่ง
โอ้
พอกินข้าวทีเดียวอิ่มแล้วไล่ตีต่อไปอีก
ครับโอ้โห
สร้างบุญบารมีมาก
โอ้
ฉะนั้นฉันอาศัยที่เป็นลูกศิษย์พระเจ้าพรหมยังต้องป่วยมากเนี่ยสาขาเขามาก
อ๋อนี่หลวงพ่อเป็นลูกศิษย์พระเจ้าพรหมเหรอ
ลูกศิษย์พระเจ้าพรหม
อ๋อ เลยป่วยตามพระเจ้าพรหมไปด้วยไง
ใช่ใช่ใช่อาศัยรู้สึก
ครับ ก็แสดงว่าคนที่ร้องไห้นี่ก็คงคงจะหุ้นส่วนในสมัยนั้น
ไม่ต้องห่วงละหุ่นแง่แง่ที่นั่งเนี่ย
อ๋อ และที่นั่งพระจอพระแจนี่ก็แง่แง่งั้นเหรอ
เนี่ยเนี่ยแง่แง่
อ๋อ
กินหัวเผือกหัวมันมาด้วยกัน ไอ้ที่เขาไล่ออกจากเมืองไม่มีข้าวจะกิน กินหัวเผือกหัวมันต้องทำกระทะใหญ่ๆกินกัน
อ๋อ โอ้โห
มีอะไรก็มาผสมกินกันแล้วเขาก็เก็บส่วยทองคำ ต้องเลื่อนทองคำส่งส่วยเขา
โอ้
ให้เขตที่ใกล้ในคนไทยอยู่แค่ไหนแล้วล้ำเข้าเขตเขาไม่ได้ทั้งที่เป็นเมืองของเรามันไล่ตีไล่ฟัน
โอ้โห
นี่ความเจ็บใจของเด็กก็มีอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
พระเจ้าพระมหาราชเป็นแม่ทัพคราวนั้นอายุแค่สิบหกปี
โอ้โห ยังหนุ่มเฟี้ยวเลยนะ
ยังไม่ทันหนุ่มดี
ที่ผมยังไม่หนุ่มเลยครับ
สิบแปดเขาถึงหนุ่ม
อ๋อหนึ่งแปดนะ เอาให้เข้าล็อกให้ได้
แต่ก็ดีนะการตีทัพเขานั้นน่ะ
ดียังไงหลวงพ่อ
พอมาถึงสัชนาลัยได้เมียเลยแม่แก้วแหวว
โอ้พระเจ้าพระเจ้าพรหมได้เมียเหรอครับ
ได้เมีย
อ๋อ พอตีเก่งเนี่ยได้ทั้งเมืองทั้งเมียเลยนะ
ใช่ใช่ได้สองมอ
อ๋อ แต่เจ้าชู้น่าดูกันนะพระเจ้าพรหมนี่นะ
ไปเลยนะไม่ใช่เจ้าชู้เขายกให้เอง
ฮะ โอ้
ก็มีพระอรหันต์องค์หนึ่งท่านบอกว่าในเมื่อถึงศรีสัชนาลัยล้อมเมืองเขาเขาไม่ยอมให้ผ่านเขต
โอ้
เราจะไล่ขอมขอมมันก็วิ่งหนีไปใช่ไหม
ครับครับ
ถึงศรีสัชนาลัยเขาตั้งทัพกันเลย ไม่ยอมผ่านเขตก็ต้องรบกัน
ครับครับ
ในเมื่อกำลังของเรามากกว่าเพราะเมืองของเมืองต่างๆที่ทราบว่าเราไล่ขอมใช่ไหม
ครับครับ
เขาก็มาเพื่อเป็นกำลังมากกว่าเขาเลยตั้งทหารรับบนเชิงเทินเขาไม่ออกมารบ
อ๋อ
แต่ว่าเขามีปืนนกสับสิบสองเราสองร้อยก็บอกเราไม่มี
อ๋อ
ที่ทหารหัวเมืองเข้าไปอาสาตีตายไปหลายคน
อืม
เจ้าพรหมเลยสั่งไม่ต้องตี ล้อมแบบนี้ให้มันอดข้าวเอง
โอ้โห
ไม่ยอมเอง
ครับ
เห็นท่าหลายวันเขาก็มีพระพระครูองค์หนึ่งท่านแต่อรหันต์นะ
พระเหรอฮะ
เป็นพระอรหันต์ไม่สมิทายาน
โอ้โห
ท่านทราบว่าพระเจ้าพรหมก็ลูกสาวพระเจ้าเมืองเนี่ยเคยเป็นคู่ครองมันไม่ใช่ก่อน
อ๋อ
ไปบอกให้เจ้าเมืองยกลูกสาวพระเจ้าพรหมเสีย
ครับ
จะเลิกสงคราม เขาก็ยกให้พอยกให้แล้วพระเจ้าพรหมได้สองมอจะเอามอเดียวใช่ไหม
ครับครับ
ที่ได้จะเอาเมือง
ครับ
นี่ได้มอเมียด้วย ก็เลยได้มอเมืองเลยเลิกกัน
อ๋อที่ว่าได้ทั้งสองมอเหรอฮะ
ได้สองมอ
อ๋อพอเขาให้มอเมียแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปตีกันเลยอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ได้มอเมืองด้วย
โอ
ตัวตี้ทำไม
ครับครับแล้วแล้วแล้วชื่อชื่อของมอมอที่สองนั่นชื่ออะไรครับ
ปฐมวดี
ปทุมวดีนะฮะ
ใช่
โอ้ ไม่ใช่ปทุมวดี
ยังจำได้ฉันตอนนั้นฉันเป็นทหารเลว
เดี๋ยวเลวอยู่แถวหน้าอยู่แถวหลังนะ
เลวแถวคอช้าง
ขอทราบ โอ้นี่คงจะเป็นอานิสงส์ตอนนั้นถึงได้ป่วยในตอนนี้นะ
มันไม่ได้แค่นั้นอย่างเดียวไม่หลายชาติ
เอายังมีอีกเหรอ
นำทัพเข้าไปตีอีกไอ้การสงครามในฆ่าสัตว์กี่ตัว
โอ้โห
เห็นไหม
ครับครับครับ
ต้องฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่เลี้ยงทหารน่ะมันเยอะแยะ
อ๋อ
ไอ้บาปเนี่ยมันมันมันเต็มอัตราของฉันเนี่ยแต่ช่างช่างไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ถ้าเขาเอาแค่นี้ก็บนตัวแล้ว เอาแค่นี้มึงก็เอาไปให้กูหนีชาตินี้
โอ้ โอ้นี่นี่เล่นหลบกันเลยเลยเนี่ย
ไม่หลบหนีเฉยๆ
โอ้ ครับงั้นก็ลูกหลานคงจะภูมิใจนะ
แค่นี้จะเอาไงก็เอาไป มีเท่านี้ถูกฟ้องล้มละลายแล้ว
โอ้ สิ้นเนื้อประดาตัวแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ยอมใช้ใครเอาเฟืองให้เฟืองสลึงให้สลึงช่างมัน
โอ้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่าง
ช่าง
อ๋อ
ก็รู้อยู่ตามยถากรรมตายาน
โอ้
ในเมื่อเราใช้ยถากรรมตายานเราจะทราบทันทีว่าป่วยไข้สบายเรื่องมันเกิดเพราะอะไรเป็นเหตุ
ครับ
ถอยหลังก็ไม่รู้ปั๊บอ้อเราทำเขาอย่างนี้ แต่เวลานี้เราเรียนโทษแค่นี้นี่เราฆ่าเขานะ
ครับ
นับพัน
โอ้
นะ
ครับ
ชุดนั้นนะ
ครับ
แล้วเราก็แค่ป่วยไม่ถึงตาย
อ๋อ
แล้วต่อมาก็เกิดอีกหลายชาติจากเจ้าพรหมหลายชาติก็จะมาถึงตอนเนี้ย
ก็
ด่าทุกชาติ
แล้ว
สร้างบุญบารมีด่าทุกชาติ
ถ้าถ้าจะนับจำนวนคนที่ตายไปนี่สัก
เลยแสน
โอ้โห หน้าเรามาชาติสุดท้ายไม่ป่วยหนักขนาดนี้นะ
ไม่ใช่นักที่บวยเบา
นี่ยังเบาเหรอเนี่ย
ไม่ถึงตาย
โอ้โห ยังแข็งยังใจแข็งนะ งั้นถ้าลูกหลานใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะถ้านึกว่าตัวเองลำบากแล้วให้ดูหลวงพ่อเป็นตัวอย่างนะ
ก็ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องคิดว่าเราฆ่าขอมกันมามาก
อ๋อ
เราฆ่าศัตรูเพื่อเป็นคนไทยกันเองก็มีมากที่แข็งเมือง
ครับ
เราฆ่าพม่าก็มามาก
อ๋อ
มันทวงแค่นี้ช่างมันกลับไปนิพพานดีกว่า
เอา ครับครับตกลงก็ไปนิพพานกันชาตินี้ รุ่นหลังพระบิณฑบาตก็คงไม่มีใครใส่บาตรไปนิพพานกันหมด
เจ้าเลยเลยเจ้าเดี๋ยวเจ้าเจ้าดีนะ
เป็นห่วงพระนิกร เอ้ยไม่ใช่แหวว่าแว่งมันจะได้ อ้าว ไม่รู้แล้วนะยถากรรมตายานนะนี่พวกเราเคยทำเขาไว้